อีดำ ดำ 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 ดำอีดำ ดำมาตั้งแต่เกิด ใครๆก็เรียกว่าอีดำ ทำยังไงก็ไม่ขาว กินอะไรก็ไม่ขาว ขัดยังไงก็ไม่ขาว
อีดา
ไปฉีดก็อันตราย เดี๋ยววันนี้จะมาบอกเคล็ดลับดีๆค่ะ ให้เพื่อนๆเนี่ยไปขาวกันทั่วหน้าโดยที่ไม่ต้องไปฉีดให้อันตราย แล้วก็ไม่ต้องไปหลงผิดกินอาหารเสริมที่มันมีสารอันตรายให้ร่างกายมันมีสารพิษอีกด้วย พร้อมยังเดี๋ยววันนี้จะมาบอกเคล็ดลับแล้วนะ ในฐานะที่จ๋าเคยดำมาก่อนดำมาตั้งแต่เกิด ใครๆก็เรียกว่าอีดำ ถ้าไม่เชื่อดู อ้าว <laughs> อ่ะดูดูดู ดูความดำนะคะ อันนี้คือสมัยก่อนเลย และนี่คือตอนนี้นี่คือกล้องสดนะคะ และนี่คือวิดีโอกล้องสดนะจ๊ะอ่ะดูดูดูอ่ะดูดูดูขาวได้โดยที่ไม่ต้องไปฉีดให้อันตรายอีกด้วย เข้าใจหัวอกคนดำดีเพราะว่าครั้งหนึ่งในชีวิตก็เคยดำมาก่อน แค้นมากเวลามีแต่คนเรียกว่าอีดำ แล้วก็สะใจมากด้วยที่วันนี้ไม่มีใครมาเรียกว่าอีดำได้อีกแล้ว <laughs> ถ้าอยากขาวไม่ต้องไปฉีดกินนี่เลย อาดาเลอดูมากกูต้าวิตามินจากแบรนด์อีฟค่ะ กินวันละ2 เม็ดก่อนนอนดื่มน้ำตามเยอะๆมันจะช่วยดูดซึมได้ดีมาก ไม่ต้องกลัวว่าอันตรายด้วยเพราะว่าผลิตภัณฑ์ทุกตัวจากแบรนด์อีฟปลอดสารอันตราย 100%ถามว่าทำไมถึงขาวขึ้นมาได้ เพราะเลอดูมากกล่องนี้นะคะ เราสกัดมาจากผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ แล้วก็มะพร้าวออร์แกนิกแท้ 100%มันมีสรรพคุณเยอะมากเลยนะเว้ยแก มันมีประโยชน์เยอะมากเลยนะเว้ย แต่ว่าคนส่วนใหญ่เขามองข้ามไปไง แต่ว่าเราได้มีการวิจัยแล้วก็ทดลองดูแล้วนะคะว่ามะพร้าวออร์แกนิกตัวนี้เนี่ยสามารถช่วยบำรุงผิวของคุณให้ขาวใสขึ้นได้จริง แถมยังเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ดีอีกด้วย เห็นลูกน้องจากคนนี้ไหมเมื่อก่อนมันก็ดำปี๋เลยนะ ดำปีปีดำเมอดำเมี่ยมจ๋านี่แหละเป็นคนปั้นให้มันขาวขึ้นมาเอง เดี๋ยวดูกันว่าเมื่อก่อนมันดำขนาดไหนแท้ดาดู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  อันนี้คือรีวิวจริงนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเตี้ยกลับมาจากพม่าดูแขนนะคะ สังเกตสีผิวที่มันตัดกัน อันนี้คือก่อนใช้ และนี่คือหลังใช้ภายใน 2 อาทิตย์นะคะ ความขาวมันแตกต่างกันชัดเจน รีวิวของเรามีเยอะแยะมากมาย ไม่มีการแต่งแอป ไม่มีการหลอกลวง ไม่มีการทาครีมบีบีหรือว่าอะไรทั้งสิ้น และที่สำคัญไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ว่าเลอดูมากกล่องนี้จะมีสารอันตราย เพราะมีแค่แบรนด์เราเท่านั้นค่ะที่สอนวิธีการตรวจสารอันตรายต่างๆ ในอาหารเสริมให้กับทุกๆ คนสำหรับใครนะคะที่พลาดไปกับคลิปการสอนวิธีการตรวจสารอันตรายครั้งที่แล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวจะสอนให้ใหม่นะจ๊ะเอาเป็นว่าลองเปิดใจดูค่ะวันละ 2 เม็ดก่อนนอนเลยดูมากกล่องนี้ช่วยให้คุณขาวขึ้นได้อย่างแน่นอนขายดีมากของมากี่ทีก็ไม่เคยพอ ใครสนใจรีบสั่งนะจ๊ะถ้าเกิดว่าล็อตนี้หมดอาจจะต้องรอกันอีกนะจ๊ะอย่าดราม่านะจ๊ะถ้าเกิดว่าไม่ได้รอบนี้แล้วก็ อาจจะต้องรอส่งตามคิวนะจ๊ะอาหารเสริมผิวขาวมันมีเยอะ แต่จะมีสักกี่ตัวที่กินแล้วปลอดสารอันตรายแล้วก็ได้ผลจริง 100%เลือกกินกันดีๆนะจ๊ะ เจออาหารเสริมที่มีสารอันตรายมาจะบอกว่าไม่คุ้มหรอกถ้าเกิดว่าอยากจะขาวเพราะรักนะถึงได้มาบอกเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน <laughs>